โอเค มากลับมากับ LEGO Ninjago ของเรากันครับทุกคนแม่ part นี้ part ที่เท่าไหร่แล้วนะ โอ้โห ลืม <laughs> สำหรับตรงๆครับ ลืม ไม่รู้แล้ว part ที่เท่าไหร่ ลุยเลยแล้วกัน ง่ายดีนะฮะ เออ คนดูน่าจะรู้นะครับว่า part อะไรแต่ผมไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> เออ สับสนไปหมดแล้วนะ โอ้โหทำงานไปด้วย เออเขาเรียกอะไรนะ ฝึกงานไปด้วยเล่น แล้วก็ทำเกมไปด้วยนี่แบบ แม่ ทำให้เราลืมกันไปเลยนะว่า ถึง part ไหน
You know, I've realized that we don't need to fight each other,
นะ เราเราไม่ต้องสู้กันหรอกนะ
but we can fight alongside each other.
Really?
Lloyd,
จริงเหรอละ ลอย
will you go back to Ninjago with me
เมื่อลูกกลับไปที่นินจาโก
as father
Huh?
ไปกับพ่อ
and General Number One?
แล้วเป็น ผู้พันเบอร์หนึ่งไหม
Wait, what's your...
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
your general number one?
เอ่อ ผู้พันของคุณน่ะเหรอ
Exactly!
But...
แน่นอน
And if we leave now, we can unleash the ultimate, ultimate weapon on Meowthra and conquer Ninjago together.
แต่ และถ้าเรา ไปได้เร็วสุดยอด เราก็จะได้อาวุธสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยล่ะ
Dad, please don't.
พ่อได้โปรดอย่า
Come back to Ninjago with me and save the city.
กลับมานินจาโกกับผมแล้ว ปกป้องเมืองเถอะ
You'll be a hero.
คุณจะเป็นฮีโร่นะ
That's not who I am, Lloyd. People will never see me as a hero.
นั่นไม่ใช่ที่พ่อเป็น
But it doesn't have to be this way.
แต่ว่ามันเป็นทาง
If I couldn't change then, what makes you think I can change now?
เดียว ถ้าพ่อไม่ เปลี่ยน พ่อก็เปลี่ยนไม่ได้
No, no.
Oh, Lloyd.
แล้วตอนนี้ โอ้ละลอย อ้าว
Dad.
พ่อ
I should have taught you how to catch.
อย่าบอกนะ
No!
พ่อควรสอนลูกมากกว่านี้อ้าวโห ซึ้งเลย ไปแล้ว ไม่ พ่อทิ้ง
So long, Lloyd.
เจอกันลอย โอ้โห เอาไงดีอะ ออกไปจากนี่เร็ว
What are we gonna do?
ตึกก็
We don't have those
หอคอยกำลังจะร่วงแล้ว
Yeah, we don't even have our legs!
เออ
We're doomed!
เราไม่มียานของเราเลยลอย เราทำไงดี เอาแล้วทำไงดี พลังอยู่ในตัวพวกเจ้า ฮะ ฮะ พลัง อยู่ข้างในตัว เอาแล้ว
Inner peace?
จิตใจที่สงบเหรอ หาจิตใจที่ สงบ
Inner peace! Guys, guys, we don't need those pieces!
จิตใจ สงบจิตใจพวกพวกพวก
The ultimate, ultimate weapon is inside of you!
คือ เราเราเราต้องเราไม่ต้องการหรอก
What?
อาวุธอาวุธอาวุธสุดยอดอะอยู่ในตัวพวกนาย
Power is inside of all of you. Now calm your mind,
พลัง หมายถึงพลังอะอยู่ในตัวพวกนาย
concentrate, build up your powers.
ใจเย็น ควบคุมความคิด
Think about earth,
แค่คิดเกี่ยวกับ
fire, water,
ดิน
ice,
ไฟ น้ำ
you, Jay.
น้ำแข็ง
Lightning, baby, do it!
แล้วก็ตัวเจ้า
Jay, you've got the power!
เจ สายฟ้า
Say, I've got the power!
เจ นายมีพลัง พูดสิ อ่า ฉันมีพลัง โอ้โห โอ้โห
I've got the power!
ฉันมีพลัง
The aforementioned power.
ฉันก็มี โอ้โห โอ้โห
Kai, your turn!
ใครตานายแล้ว เออ ฉันก็มีพลัง นี่ไง โหลดลอย
Wu?
อาจารย์วูเหรอ
Guys, I can hear the dead!
เพื่อน ฉันได้ยิน เสียงคน
And Master Wu says to
ตายอ่ะ หมายถึงอาจารย์วูบอกว่าให้โดด เย็ดเข้ แล้วไงต่อ เอ้ามังกรมาไงอะ
Okay, ninjas.
โอเคนินจา
Let's find my foolish brother. I'll look from the air.
ไปหาเนาะ พี่ชายที่โง่ของฉันกัน
You try on foot. Okay, Master.
อ๋อ
We gotta stop that kitty.
อาจารย์ วูอ ยู่นี่เหรอ เราต้องไปหยุดไอ้แมวน้อยนั่นฮ่า ฮ่า
Yeah, little kitty.
ใช่เจ้าแมวน้อยนั่น
That's right.
แหละ
Pretty little sparkle, eh?
นั่นแหละ จับแสงนั่นซะอือ
What is that crazy fool doing now?
ไอ้นั่นมันดูโง่มากเลยนะ โทษทีนะลอย
Uh,
เออไม่ต้องแล้วนะ
let's go find out.
ไปหาทางแก้กันเย็ดเค อยู่ดีๆก็มีพลัง
Feels good to be back in Ninjago City.
นี่ รู้สึกเหมือนได้กลับมาในเมืองนินจาโกเลยใช่ก็
Destroyed Hawk.
เราก็ต้องกลับมาในเมืองสิเออนี่ไปไปครับลุยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้วแล้วไงต่อ อ่ะมีเละมีมีสีทองนะ ต้องใช้ใครแน่นอนใคร ปึ๊บ ไปนินจาโก้ปึ๊บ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 เรียบร้อยสบายฮะ ไหนดูสิ อ้าวกองกองทัพฉลามมาอีกแล้ว แม่ไม่ได้เจอตั้งนาน ไปเจอกองทัพแมงมุมแล้วก็ อ่า
This beach still has a shark problem.
ไอผู้พันเก่าอ่ะเออเออมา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 อ่าอ่ามาดิ มาดิโอ้ยออกโดนโดนโดนตีโดนตีเออมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงทุบมามาโอเคแตก มาดิ มาดิมาดิเออมามามาเออเออเออฟันฟันปึ๊บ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  อึ๊บนี่ไงมาเออโอ้ยโอ้โห มาดิเอ้ยมาหรอวิทยายุทธยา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 วิชาดาบคู่นี่เรียบร้อยจุบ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 เก็บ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 อ่าเรียบร้อยมา เออมาครับ ไป อึบนินจาโก้มา สบาย ว้า ไม่มีอะไรยากกลับไปเป็นใครต่อฟันฟันโหดจัด มาฮะ อ่าฮะ อ่าแล้วเราต้องขึ้นมาข้างบนเหรอ อ่าแล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะฟันฟันฟันไม่ได้ เอ่ออันนี้เหรออ๋อนี่ไงต้องเป็นรอย ละละลอยนี่ต้องต้องอย่างนี้นะ ปึ๊บ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป นินจาโก้ ปึ๊บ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  ปึ๊บเรียบร้อย ออกมาเป็นต้องใช้ไฟฟ้าแน่นอนดูทรงอ้าวไม่ใช่เออใช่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 ต้องใช้ไฟฟ้าไปเจนะปึ๊บปึ๊บ นี่ ปึ๊บอ่าปึ๊บ เรียบร้อยครับไงต่อ อันนะ วืบยิง เฮ้ย ปุ้มตัดโอ้โห ตัดสะพาน นะแค่นี้เราก็ขึ้นได้ตามจริงเราไต่ได้ขนาดนั้นอะ เราไม่ไต่ขึ้นเสาไปหน่อยอะไม่ต้องทำลายด้วย ไปครับเราลอยลุยปุ๊บปุ๊บไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไปปึ๊บ อ่าฮะ checkpoint อ่า อะไรอะมีน้ำ อ่าฮะ ช่วยด้วยเราติดอะ
Save us!
เจ้าคุณคุณต้องช่วยเรานะ โอเคมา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 เดี๋ยวพี่ช่วยเองน้อง
I'm going to save everyone in this.
มานี่แล้วมามาช่วยทุกคนนั่นแหละโอ้โหทำอะไรไม่ได้ต้องขึ้นมาข้างบน เอ่อนี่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 อ่ะฮะ เอ่อต้องใช้เอาไม่อันนี้ไม่ได้ เอ่ออ่านี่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 มีนี้มีนี้ ปึ๊บปึ๊บมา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  โอเคครับ มาจุบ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 โอ้โหไวจัด อ่าได้แล้วลำโพง โอ้โหสายฟ้าแน่นอนครับมันต้องใช้สายฟ้า ไปเจ ปึ๊บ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  มาครับ นินจาโก้นี่ ปึ๊บอ๋ออ๋ออยู่ดีๆก็มันอ๋อโย เอ โอ้อ่ามาแล้ว อ่ะฮะ ไป อ่าต่อไปก็นี่ไงนินจาเอ้ยเอา อ่าประกอบตรงไหนตรงนี้โอเคปุ๊บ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 โอ้ไวจัด อ๋อเหมือนเดิมต้องใช้ J J ไปปุ๊บปุ๊บนี่มา ฉันจัดการเองนี่เรียบร้อย อ่า หมุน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 โอ้โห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 ขอรถแทนได้ไหมโอ้ยได้เลยได้รถแทน เรียบร้อยครับ แหมคือไม่ได้รถของคนชื่อแทนนะหมายถึงเราได้รถมาแทนอะไรเงี้ยมาแทนเออช่างมันเถอะ <laughs> ไป อ่ะฮะแล้วไงต่อ เอ่อต้องเป็นตัวนี้เหรอ อ่าฮะ อ๋ออย่าบอกนะว่า ปึ๊บ อ่าฮะไป
Time for some spinjitzu.
ได้เวลาสำหรับ อ่า นินจาอ่าวิชาทอร์นาโด อ่าฮะอ่าฮะปึ๊บไป ปึ้ม ปึ๊บหนึ่งอันสองอัน อ๋อไม่ได้เหรออ๋อนี่นี่อ๋อโอเคเจอแล้วโอ้โหมันไปแอบอยู่ตรงนั้นไป สีแดงอย่างนี้อย่าบอกว่าสร้างหุ่นสร้างหุ่นให้ใครอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ มาจุบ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 ปึ๊บเรียบร้อย นั่นไงต้องเป็นใครอยู่แล้วไปใคร ปึ๊บ เออ ลงมาอืม อ๋อไม่ใช่หุ่นรอดไป แม่นึกว่าจะสร้างใหม่ให้เลย เรียบร้อยฮะมาเอาไม้ออกอ่าแค่นี้คนก็รอดกันแล้ว วู้เราปลอดภัยแล้ว ใช่ไหมใช่เออ ไป มา ปึ๊บไปครับลุยพี่จะปกป้องทุกคนเองน้องปุ๊บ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  ปุ๊บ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 นะ อ่าทางขวา ไหนดูซิ ไปแล้ว เอ้ยยะ โอ้โห รถไฟ เราเราน่าจะไปได้นะปึ๊บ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 โอเคไปได้ มาไม่ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกมามาดิมาดิมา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 เออเออ ปึ๊บ มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหปุ๊บปุ๊บ มามาเออมาปุ๊บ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 เก็บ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  แล้วใครมันบีบแต่รถไฟเหรอเอ้ยเอาทำไมอ่าไปไปไปโอ้โหเมื่อกี้อยู่ดีมันก็ไม่ไปอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้แน่นอน ปึ๊บไปปุ๊บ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 ไวไวไวจัด ดาบคู่อีกแล้วฮะ แน่นอนไปลุย ปึ๊บ อ่ะ ดึงเรียบร้อยครับโอ้โห คือเราได้ดาบไฟมาก็คือโหดอะ ปึ๊บ ไปนินจาโกนี่ อืมระเบิด เปิดทาง ไหน อ่าไปแล้วผู้คนปลอดภัย นะ ง่ายๆไม่ยากปัดโธ ไปครับเอ้าโอ้โห เวล up เวล up ไปไปไป ไหนดูซิวิเหลือไม่กี่อันแล้วเนี่ย อันนี้ อ่าสัตว์ปรมาจารย์มังกรไป เพิ่ม shockwave เรียบร้อย อ่ะได้อีก ปึ๊บเหลือสุดท้ายฮะอันสุดท้ายคือนักปราชญ์ น่าใช่ไปลุย ไม่รู้เพิ่ม shockwave อะไรมานะแต่ว่าน่าจะโหดมากไหนลองปึ๊บนี่อุ้ยโหเหมือนเห็นเป็นหลายขีดแล้วอ่ะเออเวลาทุบอ่ะถ้าสังเกตนะฮะเออมันจะเป็นหลายๆหลายๆอันแล้วไปลุยปึ๊บไปปึ๊บ อะไรอ่ะ แวะกลืนน้ำลายก่อน คิดว่านั่นทดสอบปะ ไม่น่าใช่เอามาดิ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 เอามาดิ มาดิเอาเอาดิเอา เออเอาโล่ออกไปมามามาปึ๊บ เฮ้ยมามาดิมามามา มามามาเออเอา มาเออ มาดิมาดิเออ มามาเออเออโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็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 บโอ้โหเจโหดจัด อยู่ดีก็โชว์ไปครับลุย อ่ะฮะต้องอยู่ตรงต้องต้องเป็นรอยละละลอย นี่ไงมาดิ ปึ๊บแล้วก็ประกอบครับได้ทางขวาทางซ้ายงั้นเราซ้ายก่อนยุบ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 โอเค ดึงไว้ อ่าฮะ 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 เอ้ยอ๋อยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึงเอาอีกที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  อ่ะ ปึ๊บนี่ไงได้แล้วแล้วก็ขวาครับจุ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 บ อึ๊บอ่ะหมุนไป อึ๊บ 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 ไอ้ชอ อีกทีนึงอีกทีอีกทีอ่าเรียบร้อยประตูเปิด เปิดแล้วล่ะ เออเปิดแล้วโอ้โหมีมีชะลงชะลอด้วย ไปครับลุย อ่าฮะอันนี้อะไรอ่ะ
Hope you enjoyed your trip.
หวังว่าจะ
Hey, in danger.
หวังว่าจะ enjoy กับเอ่อทริปนะครับ เฮ้ย
Shark-free
ไม่ได้นั่งฟรีนะ ไอพวกนั้นมันชักดาบอะไป ลุยครับชักดาบเหรอชักดาบอ่ะน้องปึ๊บอาจจ่ายค่าตั๋วบ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ร้ายหรืออะไรต้องจ่ายเหมือนกันนะเออ มาดิมาดิโอ้โหสู้ไม่ได้ เอาไปก่อนเอาอันนี้ออกไป มาดิเออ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 เจาะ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 เออเอานี้ลงไป มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดิมาดิเออปึ๊บ เรียบร้อยล่วงไปสอง มาดิเออ มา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 เออปึ๊บมาดิเออเรียบร้อยสบายครับไปไปทางไหนต่อ ไปทางขวาโอเคลุย เราต้องไปช่วยชาวเมืองฮะ
Firefighters always so it's time we help
อ่านักดับเพลิงโอเค
But we can get across using that scaffold.
เราต้องข้ามไปโอเคต้องข้ามตึกไปไปครับลุย มีคนโดนรังแกต้องช่วย rescue เนี่ย rescue นักดับเพลิงมามามาดิ มาดิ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  มาดิ มาดิมาดิมาเออเฮ้ยโอ้ยไม่ได้กดนานมากเออโดนไป สบายครับมา แล้วพุ่งพุ่งมาดิมาดิเออมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหลบหลบมาดิเอาปึ๊บ ทุบเลยเรียบร้อย นะ สบายครับไปต่อจุบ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  ปึ๊บจุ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 บเรียบร้อยมาปันปันปันโอเค ปึ๊บโดดอ่า อันนี้อีกทีปึ๊บ ปึ๊บอ่าถึงเรียบร้อย ช่วยด้วยนินจา เราทั้งคู่กลัวความสูงน่ะ อะ คิดว่าน่าจะไม่ professional เท่าไหร่นะเออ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 โอเค มาดิมาดิมาอึ๊บ เออเรียบร้อย ไปครับลุยโดดปุ๊บอ่าต้องใช้ ต้องใช้ใคร ใคร ใครโอเคได้ได้ใครละ อึ๊บ ninjago เรียบร้อยแล้วก็ดันหน่อยครับ ดันไป มาช่วยกันดัน เออช่วยกันดันช่วยกันดันปึ๊บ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 อ่าดึง เอ้า เรียบร้อย เออเออ ฮะเอ๊ะ ฉันชอบรายการนั้นนะ เอามาช่วยกัน อึ๊บ มาดัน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 หน่อย อึ๊บเรียบร้อยต้องประกอบปะเนี่ย นั่นไงชัดเลย ลอยโอเค
Oh,
อึ๊บมา
concentrate.
มาเริ่มกัน
Summon my spinjitzu.
ฮึบ ไป มาเรียบร้อยพายุทอร์นาโดปุ๊บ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  จุบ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 โอ้โหโคตรขี้โกง ลอยมันเก่งมากเลยนะผมว่า จุบเรียบร้อย อ่ะฮะ อึ๊บปึ๊บ โอ้ย อ่ะ แค่ ขอบใจนินจา ตอนนี้เราก็กลับอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับอัพเต็ม นะสบายนี่อัพเต็มไปเลย increase สองอีกนี่ unlock achievement ฮะ ไปครับ เรียบร้อยครับว่าปรมาจารย์ทุกด้านลุย ปึ๊บปึ๊บครั้งนี้ผมชนะพ่อแน่ครับนี่ลอยบอก
I'm Commodore, baby.
ฉันกามาดอนไอ้หนู
I'm the
ฉันคือจักรพรรดิที่อ้าอ้าใครก็ได้ช่วยทีพ่อ ได้โปรด ไปนินจาไป
Yay, the cat ate Garmadon!
เย้ แมวนั่นกินกามาดอนแล้ว
Now all we have to do is take out the cat and Ninjago is saved!
ว้าวนินจาโกช่วยเรา
With your awesome hand powers!
อ่ะ เออ ฮะ อ้าว เออ
All we have to do is scare off Meowthra and we've won!
คือเราจะสู้ไอ้เมียวทรายังไง
No.
What?
ไม่
Uh, Lloyd?
อะไรนะ
Where you going?
เออลอยจะไปไหนอ่ะ นี่โอ้โหใช้วิธีสันติ อ่ะฮะ อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาแล้ว
Yeah, come here.
ใช่มา นี่
When, uh,
เอ
people look at you,
อ ทุกคนมองนายอยู่นะ
they see a monster.
พวกนั้นมองนายเป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหม
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
When I said I wish you weren't my father.
ฉันบอกว่า คุณ คุณไม่ใช่พ่อของผม เอฟ เค อ้าว
Oh, whoa, whoa!
โอ้โว้โว้พ่อ
Dad? Are, are you okay?
เออโอเคไหมโอเค
So,
ไอ้ลูกชาย
did you
คือ
mean all that stuff you said
ไม่ได้พูดกับ แมวใช่ไหม
to the cat?
<laughs> Every word.
ทุกคำอ่ะ
Wow.
โอ้
Dad? Are you crying?
พ่อ นี่ร้องไห้เหรอ
No,
ไม่อ่ะ
it's just that I'm
ก็แค่ แบบ
kind of
ขนแมวมันเข้าตา
allergic to cats. <laughs>
<laughs> มีงี้ด้วย เอาแล้วอ้าว
Lloyd!
ลลอย
Oh, let me let me look at you.
แม่
Are you hurt?
โอ้ไหนขอดูหน่อยสิเจ็บไหม
Let me see your fingers and toes.
เนี่ย ไหนดูสิ
Okay, you still don't have fingers and toes.
โอเค สงสัยยังสู้ได้
That's good. Oh.
ดีมาก โอ้
I love you so much.
แม่รักลูกมากเลยนะ โอ้โห
I love you too, Mom.
ผมก็รักแม่นะ เย็ด เค
Bring it in. Let's hug this out.
งั้น
Okay,
กอดกันโอเคช่างมัน
that's cool.
<laughs> อะไรอ่ะ แล้วมีลูกกันได้ยังไงวะ เออ จบแบบจบแบบนี้จริงเหรอ อันนี้คือ part สุดท้ายแล้วปะเนี่ย โอ้ยได้หลอดกามาดอนมาครับโอ้โห เรียบร้อย ได้ใครอีกได้แม่เนี่ยโคโค่เออได้แม่มา เออเพิ่งรู้เนี่ยว่าเป็นแม่ อ่ะฮะ แล้วไงต่อ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เอ้ย continue อยู่ยัง continue ได้อยู่เอาไป เออมันจบไวดีเนาะเอ้า จบแล้วฮะทุกคน เอ้ย part สุดท้ายใครจะไปคิดแม่เออจบแบบ happy ending ให้มันจบจบไป <laughs> เออเพราะว่าซีรีส์นี้คือแบบผม ติดลิขสิทธิ์บานอะ <laughs> อะไรอะ Destroy Ninjago อันนี้อะไรอะ ฮะ อ๋อ ทำลายเมืองเหรอเอาดิเอาดิมาดิโอ้ยโอ้ยอยู่ดีๆก็เป็นกอซิลล่า เออเออว้าว้าเป็นกอซิลล่าว้าต้องทำให้ได้ทำลายทำลายให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคโอเคมาดิมาดิว้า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  มาดิมาดิทำลายนินจาโกหูยอย่างโกงมา มีไหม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  นี่ไปครับเดิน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 ปึ๊บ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 โดนเอาเอาไม้หมดเอาไม้หมดทำลาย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 มาดิมาดิเออคูณหกแล้วมาทำลายทำลายเข้าไปเออทำลายเข้าไปมาวันนี้ต้องเป็นวันของเราเออมามา มา เฮ้ย โดดก็ไม่ได้ เอารถล่วงลงน้ำได้ไง เออเดินเดินเอาเดินเอาหมดอะเอาเอาหมดเอามีเสียงแมวด้วยเอา เอาไม่รู้ละเก็บเก็บเก็บเอาเก็บเก็บให้หมดเอา นี่อะไรเอา อันนี้อะไรไม่รู้ อยู่ดีมันก็กระดุกกระดิกเอา เอาประกอบเอาประกอบได้ด้วย โอเคเอาประกอบไป โอเคฮะประกอบเอาขึ้นไงเอาขึ้นทางนี้ก็ได้เอา ไปครับลุย อ่ะฮะ โอ้โหทุกคนหวาดกลัว ว้ากอซิลล่าว้ามาดิมาดิมามามาเออมาดิมาดิเออนี่ทำร้ายหมดทำร้ายทำร้ายทำร้ายเออเออทำร้ายทำร้ายครับ ทำร้ายหมด มีอะไรไหมมาดิมาดิเออเออเออ เออมาดิมาดิเออมามามาทำร้ายหมดทำร้ายทำร้าย ทำร้ายเมืองว้า ว้าแบะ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 เฮ้ยเอาได้กดได้ก็กดกดได้ก็กดโอ้โหอย่างโหดอย่างโหด อึบอึบเอาเอาเอาออกไปเอาออกไปเออเอามาดิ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 เออเออ มามีอีกไหมมีอีกไหมมามาเออเรียบร้อยมาดิมาดิมามาคูณหกแล้วมาดิมาดิปึ๊บปึ๊บ มาเออเออทำร้ายหมดมาต่อยต่อยต่อย ต่อยเออต่อยเอาอันนี้ต่อยไม่ได้มามามาต่อยต่อยหมดเออ แล้วก็กด B โอ้โหทำลายมาครับมาต่อยต่อยต่อยครับต่อยหมดโอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าวว้าวมา อึ๊บอึ๊บเดินเดินเก็บเดินเก็บต่อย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 บ้านเมืองเออต่อยให้หมด ต่อยอีกเออเอาให้หมดเอาสิบแล้วคูณสิบแล้วเออ อึ๊บเอาประกอบซะหน่อยโอเคโอเค อึ๊บมาต่อยต่อยให้หมดเอาต่อยให้หมดเอาเอาเออเนี่ยเอาเก็บเก็บ เออเอาเรียบร้อยเก้าเก้าสิบแล้วเก้าสิบสองเก้าสิบสามแล้ว อึ๊บเอาอันนี้อันนี้อะไรเอาประกอบซะหน่อย อ่าเก้าสิบห้าอ๋อเราต้องประกอบด้วยใช่ไหมโอเคอ่าเดินไปประกอบ ปึ๊บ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 เอาเก้าสิบเจ็ดโอเคมีไหมมีไหม ปึ๊บปึ๊บมามาเออเอา ไปอีกเอาเอามีตรงนี้เอาเอาตรงนี้เอาเอา เอออันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาประกอบจึบจึบจึบโอเคร้อยครบ หมดแล้วเหรอ ครบแล้ว เดททอยนินจาโก ร้อยฮะ เออ อยู่ดีๆก็ได้เล่นหมดฮ่าฮ่าเออถือว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มเวลาให้คลิป นะ กาม่าเมกะแมนนี่ได้มาหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรก็ซิล่าเมกะแมนปะ กรีนนินจาเมกะ กรีนนินจาเมกดากอนเย็ดเท่ ออกจากโคตรเท่มิสเตอร์ลียูใครวะมิสเตอร์หลู มิสเตอร์หลู เขาคือใครวะ อ่ะฮะ ไปครับโอ้ย continue ได้อยู่เหรอยังไม่จบเหรอเอาไปยังไม่จบก็ไปไหนดูซิมีอะไรอีก มันจะมีอะไรอีก เออ ฮาดี เอ้ย จบแล้วล่ะผมดูผมว่านะ เออจบแล้วไหม Story complete นี่ไงโอ้โห แม่ทุกคนโอ้ยในที่สุดก็จบกันไปนะโอ้โหไหนๆก็ ไหนๆก็จบไว้แล้วเออผมขอพูดซะหน่อยนะโอ้โหอย่างที่ผมบอกไปนะช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงที่ฝึกงานนั่นเองแหมอาจจะแบบว่าลงคลิปน้อยบ้างอะไรบ้างนะครับวันไหนก็ วันไหนตอนแรกผมบอกว่าผมจะลงแบบว่าอ่าสี่วันเว้นสี่วันใช่ไหมเออบางทีอาจจะมีแบบสามวันบ้างนะเพราะว่าอย่างน้อยวันหนึ่งให้มันเป็นวันที่แบบว่าพักผ่อนของผมอะไรเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นก็ แม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เอ่อก็พักผ่อนกันไปแหมวันหนึ่งเออผมผมก็จะ ผมก็จะลงเหมือนเดิมแหละครับลงลงคลิป ตามใจอ่ะ <laughs> เออมันไม่มีเวลาตายตัวเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้จริงเขาเรียกอะไรไม่ได้มาหันมาทำ YouTube แบบว่าเต็มตัวอะไรขนาดนั้นนะฮะเออเพราะว่าคนเราก็ต้องโฟกัสกับอ่างานหลักในชีวิตจริงด้วยอ่ะฮะโอ้ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกันไป แม่มีอะไรอีกไหมอ๋อก็เออจบเกมนี้ก็จบนี้จบเกมนี้ก็ผมก็ณปัจจุบันนะณปัจจุบันที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือผมยังไม่รู้ว่าผมจะ เล่นเกมอะไรต่อไป <laughs> นั่นเองเออใครมีเกมอะไรนำเสนอก็เออแนะนำมาได้นะฮะถ้าเกิดผมมีผมก็จะเล่นนะฮะส่วนเกมไหนที่ผมไม่มีก็อ่าอาจจะเก็บไว้ก่อนเออไม่ไม่ลืมไม่ลืมอาจอาจไม่ลืมแน่นอนเออแต่ว่าอ่าผมอาจจะยังเก็บไว้ก่อนนะอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเก็บไว้ใน list ก่อนอะไรเงี้ยถ้าวันไหนมีตังค์ผมก็อ่าผมก็จะซื้อมาเล่นให้อ่าแต่ถ้ายังไม่มีตังค์ก็ดูเกมตามใจผมไปก่อนเนาะเออหวังว่าจะไม่ขัดใจกันนะเออแล้วก็อ่า มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะฮะโอเคสำหรับเอาเอางี้ง่ายๆเลยผมพูดตรงๆเลยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ donate มาได้นะ <laughs> เออดูว่าช่วงนั้นอะเกมนั้นลดราคาไหมแล้วก็ donate มาให้ผมอะแล้วก็แบบพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรมาอย่างงี้ก็ได้ทั้ง เกมนั้นทั้งทั้งทุกทั้งซีรีส์อะจะมีชื่อของคุณผู้ชมอยู่ท้ายคลิปแน่นอนเออเพราะว่าคุณผู้ชมอยากดูอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนสนับสนุนโดยตรงอะไรเงี้ยเอออารมณ์เหมือนซื้อเกมให้ผมอะอะไรประมาณนั้นอะคือ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะขอหรอกแต่คือแบบว่าถ้าอยากถ้าให้ผมทำทุกเกมที่ request มาก็เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็แบบอยากอยากดูแล้วอะเออเนี่ยผมหาทางลัดเลยอยากดูแล้วอยากดูเลยอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์มาเลยเอ้ยโดน donate มาเลยแล้วก็ใส่ชื่อมาแล้วก็บอกว่าอยากอยากเล่นเกมนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมทำให้เลยแน่นอนรัดคิวไว้ด้วยนะ ใครว่าใครว่าความยุติธรรมมีในโลกไม่ฮะสำหรับผมนะใครสนับสนุนนะได้ได้ก่อนแค่นั้นเองโอเคนะฮะทุกคนแม่สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสนุกกันนะฮะหวังว่าจะสนุกกันนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะสำหรับน้องที่ขอตอนหลายๆตอนตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะตอนต่อไปขอนะขอมานี่คือแบบ ไม่มีแล้วนะเออตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะฮะแหมรอติดตามรอเกมหน้ากันต่อไปแหมแน่นอนเกมคลิปต่อไปน่าจะเป็นอ่าเมื่อผมอยากเบียวเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวผมไปหาเกมเบียวๆก่อนโอเคนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะเวลาผมลงคลิป YouTube อะไรเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนใน YouTube ทุกท่านเลยนะฮะไว้เจอกันใหม่ ผัดเกมหน้าครับ บ๊ายบายครับ